إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah มาเถิดมาสู่การยำเกรงต่อ Allah ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่ Allah ทรงใช้และออกห่างจากสิ่งที่ Allah ทรงห้ามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งที่ผู้ศรัทธานั้นจะต้องรักษาเป็นลำดับต้นๆนั่นก็คือในเรื่องของการสิทธิที่มีระหว่างบ่าวของพระองค์และระหว่างผู้สร้างสิทธิเหล่านี้ถือเป็นความจำเป็นที่ผู้ศรัทธานั้นจะต้องรักษาความเป็นอัตลักษณ์ในการให้สิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์และหนึ่งในการให้สิทธิต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการทิ้งสิ่งที่จะนำไปสู่การบั่นทอนการให้เอกภาพต่อพระองค์เริ่มตั้งแต่นบีอาดัมจนมาถึงนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามในขณะนั้นมีหลักยึดเหนี่ยวเดียวกันนั่นก็คือการให้เอกภาพไม่มีการตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์และต่อมาหลังจากที่ในยุคของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามก็มีมุสลิมที่เจริญรอยตามแบบอย่างของนบีนูฮ์ได้ถดถอยไม่ให้ความสำคัญของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์และนำสิ่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่าคนดีๆมีการเลยเถิดคนดีๆกันเกิดขึ้นแต่ในประเด็นนี้ ชัยฏอนนั้นมักที่จะทำเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อที่จะให้บ่าวของอัลลอฮ์นั้นหลุดจากความเป็นอิสลามโดยการเลยเถิดในเรื่องของคนดีๆท่านเชคซอและอาลูเชคท่านได้กล่าวว่าแหล่งที่มาของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์มีอยู่สองสาเหตุด้วยกัน สาเหตุที่หนึ่ง การเลยเถิดแก่คนที่ดีๆคนที่อยู่ในหลักการศาสนาเมื่อเวลาพวกเขาได้เสียชีวิตบรรดาผู้ที่ติดตามหรือลูกศิษย์ลูกหามักที่จะห่วงใยมักที่จะคิดถึง บรรดาคนดีๆเหล่านี้เลยนำรูปมาตั้งไว้ในสถานที่รวมตัวกันผ่านพ้นมาในยุคแล้วยุคเล่าจนทำให้รูปปั้นเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งที่ถูกสักการะอื่นจากอัลลอฮ์และในประการที่สองสาเหตุที่สองนั่นก็คือการเชื่อในเรื่องของวิญญาณต่างๆมาสถิตอยู่ในสิ่งถูกสร้างไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์จนกระทั่งสิ่งเหล่านั้นกลายเป็นว่าเป็นสิ่งถูกสักการะอื่นจากอัลลอฮ์นั่นคือสองสาเหตุที่ทำให้ประชาชาตินี้ เริ่มที่จะถดถอยและหันมากราบไหว้หรือเคารพกับสองสาเหตุที่ผมได้บอกเมื่อสักครู่ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่แปลกใจเลยว่าก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกแต่งตั้งมาท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นผู้ที่เรียกร้องไปสู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เป็นผู้ที่ขัดขวางในเรื่องของการอุตริกรรมต่างๆในเรื่องของหลักความเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นด้วยนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลังจากนั้นมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอัมรุบินลุไฮอัลคุซาอีบุคคลนี้ได้ท่องไปทั่วทุกหนแห่งและได้นำสิ่งที่มันเลอะเทอะในเรื่องของหลักการศาสนาและขัดต่อหลักการศาสนาเข้าสู่เมืองมักกะฮ์และชนเผ่าชาวอาหรับจนกระทั่งผู้คนนั้นหลั่งไหลที่จะนำสิ่งเหล่านี้มากราบไหว้มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในแต่ละเผ่าในแต่ละตระกูลจนเป็นที่มาว่ารูปปั้นที่อยู่รายรอบกะบะห์นั้นมีมากถึงสามร้อยกว่าเทวรูปหลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกส่งมาเพื่อที่จะกวาดล้างกวาดล้างบุคคลที่อ้างตนว่าฉันคือมุสลิมฉันคือคนแขกและสิ่งที่มุสลิมได้กระทำนั่นก็คือของแขกในอดีตบรรดานักวิชาการมองว่าเป็นประเด็นมาซาอินจาฮิลียะห์หลักความเชื่อหรือของแขกที่ถูกปรากฏก่อนที่ท่านนบีนั้นจะถูกแต่งตั้งนั่นก็คือยุคมืดนั่นเองและวันนี้เราจะมาดูความเชื่อหรือข้อปฏิบัติที่หลงเหลือจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนั่นก็คือของแขกนั่นเองมีหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านอิมรอนบินฮุซัยน์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس منا من تطير أو تطير له أو تكهن أو تكهن له أو سحر أو سحر له ومن عقد عقدة أو قال من عقد عقدة ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد رواه البزار หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้บ่งบอกถึงสิ่งที่คนแขกในอดีตนั้นเลอะเทอะในเรื่องของหลักความเชื่อและได้บอกถึงสภาพของคนในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่ใช่พวกของเราไลซามินนะหรือไม่ใช่แบบอย่างของเรา ผู้ใดที่ทำการโชคลางต่างๆด้วยกับตัวของเขาเองหรือให้ผู้อื่นกระทำในเรื่องของโชคลางต่างๆด้วยกับตัวของเขาเองหรือให้ผู้อื่นกระทำให้หรือ ไปหาหมอดูเองหรือให้ผู้อื่นดูให้หรือทำไสยศาสตร์เองหรือให้ผู้อื่นทำให้หรือผูกปมเงื่อนหนึ่งเองและท่านได้กล่าวว่าผู้ใดผูกปมเงื่อนให้ตัวเองหรือให้ผู้อื่นและผู้ใดที่มาหาหมอดูและเชื่อตามที่เขากล่าวแท้จริงเขาได้ปฏิเสธต่อสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกประทานลงมาแล้วนี่คือคุณลักษณะพฤติกรรมของคนในอดีตมีหลักความเชื่อที่ขัดต่อหลักการศาสนาอิสลามในปัจจุบันเรียกว่าของเขกนั่นเองดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในเรื่องของการหมอดู บรรดานักวิชาการได้มองว่าคำว่าอันกาฮินอัรรอฟมุนัจจิมคำเหล่านี้เป็นคำภาษาอาหรับที่มีความหมายเหมือนกันนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นหมอดูหรือคนที่ดูทำนายทายทักให้แก่ผู้อื่นหรือดูโชคชะตาต่างๆด้วยกับราศีต่างๆเหล่านี้มันคือของเขกในอดีตก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกแต่งตั้งมาและดังนั้นเป็นสิ่งที่ไม่แปลกใจว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันยังหลงเหลืออยู่ในสังคมมุสลิมบรรดานักวิชาการได้มองว่าสามจำพวกเหล่านี้หรือว่าสามคุณลักษณะเหล่านี้คือบุคคลที่อ้างตนว่ารู้สิ่งเร้นลับในหลักการศาสนาอิสลามนั้นสิ่งเร้นลับแบ่งออกเป็นสองประเภทหนึ่งสิ่งเร้นลับที่ไม่มีใครรู้เว้นแต่อัลลอฮ์ใครที่อ้างตนว่าตนเองนั้นรู้สิ่งเร้นลับเหล่านี้เขาได้ปฏิเสธศรัทธาแล้วด้วยกับหะดีษบทนี้และในประการต่อมาสิ่งเร้นลับที่มีมนุษย์บางคนนั้นรับรู้ ด้วยกับการขโมยของชัยฏอนด้วยกับการกระซิบกระซาบของชัยฏอนสิ่งเหล่านี้ใครที่อ้างตนสิ่งเหล่านี้บรรดานักวิชาการมีรายละเอียด ลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้อธิบายว่าอย่างไรบ้างผู้กรมการมาหาหมอดูมีอยู่หลายประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งมาหาหมอดูและเชื่อว่าหมอดูนั้นรู้สิ่งเร้นลับประเภทแรกประเภทแรกนั่นก็คือไม่มีใครรู้สิ่งเร้นลับได้เว้นแต่อัลลอฮ์ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวะอินดะฮูมาฟาติฮุลฆอยบิลายะละมุฮาอิลลาฮูแท้จริงอัลลอฮ์นั้นมีมีกุญแจแห่งความเร้นลับไม่มีใครร่วงรู้ได้เว้นแต่พระองค์ใครก็ตามที่อ้างว่าตนเองนั้นรู้สิ่งเร้นลับประเภทแรกบรรดานักวิชาการได้มองว่ามาหาหมอดูและเชื่อว่าหมอดูนั้นรู้สิ่งเร้นลับประเภทแรกซึ่งไม่มีใครรู้เว้นแต่อัลลอฮ์กรณีนี้ถือเป็นการปฏิเสธใหญ่นั่นก็คือตกศาสนานั่นเองใครที่มีพฤติกรรมเหล่านี้คำว่าพฤติกรรมกับผู้ที่กระทำแตกต่างกันพฤติกรรมการกระทำหรือคำพูดเหล่านี้บรรดานักวิชาการฮุกกลมแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงว่าคนนั้นกาเฟรแต่พฤติกรรมมันต่างกับผู้กระทำดังนั้นวันนี้ในคุตบะห์นี้ผมแค่บอกว่าการกระทำหรือพฤติกรรม เหล่านี้เป็นสิ่งที่จะนำไปสู่การปฏิเสธใหญ่นั่นคือประเด็นแรกและเป็นคำพูดของท่านกอดีอียาดเป็นซะลัฟในรุ่นแรกๆเขาได้ฮุกกลมใครก็ตามที่เชื่อไปหาหมอดูและเชื่อในสิ่งที่เขานั้นได้กล่าวเขาได้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วถ้าหากว่าเขาเชื่อว่าหมอดูเหล่านั้นรู้สิ่งเร้นลับในประเภทแรกประเภทที่สองมาหาหมอดูและเชื่อว่าหมอดูนั้นรู้สิ่งเร้นลับประเภทที่สองนั่นก็คือสิ่งเร้นลับที่อัลลอฮ์ทรงปกปิดบางส่วนและยกเว้นบางส่วนให้บุคคลบางส่วนนั้นรู้ไม่ว่าจะเป็นยินหรือว่ามนุษย์บรรดารอซูลของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงบอกสิ่งเร้นลับต่างๆว่าสิ่งเร้นลับนี้มันจะเกิดในอนาคตดังที่ท่านนบีได้กล่าวพูดถึงในเรื่องของเครื่องหมายของวันกิยามะห์ประการที่สองใครมาหาหมอดูและเชื่อหมอดูรู้ว่าเขานั้นรู้สิ่งเร้นลับประเภทที่สอง พร้อมกันนั้นเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาบอกได้มาจากชัยฏอนกรณีนี้ถือเป็นการปฏิเสธเล็กไม่ถึงขั้นตกศาสนาและการละหมาดของเขาจะไม่ถูกตอบรับสี่สิบวัน เป็นทัศนะเป็นคำพูดของท่านอิหม่ามอะห์มัด และท่านอิบนุมุฟลิฮ์ และท่านอิบนุกัยยิมอยู่ในหนังสือมาดาริยุสซาลิกีนพวกเขาได้อ้างหลักฐานจากคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่ามันอาตาอัรรอฟันฟะซะอะละฮูอันชัยอินลัมตุกบัลละฮูศอลาตุนอัรบะอีนะไลละใครก็ตามที่ไปหาหมอดูไปถามหมอดูว่าอนาคตของฉันเป็นเช่นไรบ้างชะตากรรมของฉันเป็นเช่นไรบ้าง หรือไปหาหมอดูอันเนื่องมาจากสิ่งของนั้นได้หายตกหล่นต้องการที่จะทราบตำแหน่งที่อยู่ใครก็ตามที่มีความประพฤติเช่นนี้การกระทำเหล่านี้และเขาไปถามสิ่งหนึ่งสิ่งใดแก่หมอดูท่านนบีได้กล่าวว่าลัมตุกบัลละฮูศอลาตุนอัรบะอีนะไลละบุคคลนั้นจะไม่ถูกตอบรับการละหมาดสี่สิบคืนหมายถึงเขาละหมาดแต่ไม่ได้รับผลบุญในการกระทำเหล่านั้นและมีหะดีษที่รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้อ้างถึงคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้กล่าวว่ามันอะตากาฮินันสำนวนที่สองคำว่ากาฮินันบรรดานักวิชาการมองว่าคำว่ากาฮินันก็คือหมอดูที่สามารถรู้สิ่งเร้นลับในอนาคตใครก็ตามที่ต้องการที่จะไปดูโชคชะตาของตัวเองไปดูอนาคตของตัวเองเป็นเช่นไรถ้าหากว่าเขาไปหาหมอดูเดี๋ยวนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในแอปมากมายในโลกโซเชียลมากมายเกรงว่าสิ่งเหล่านี้มันจะง่ายในการเข้าถึงของบรรดามุมินบรรดาผู้ศรัทธาจงระวังให้ดีลูกหลานของท่านถ้าหากว่าท่านไม่ได้สอนในเรื่องเหล่านี้มันก็ง่ายที่จะเคลือบคานเข้าไปถึงท่านนบีได้กล่าวว่าใครก็ตามที่มาหาหมอดูหรือมาหาหมอดูที่สามารถที่จะรู้สิ่งที่เป็นอนาคตหรือรู้สิ่งที่เป็นอดีตของหล่นของตกของหายเหล่านี้เป็นต้นฟะซัดดะกะฮูบิมายะกูลแล้วเขาก็เชื่อตามที่หมอดูนั้นได้กล่าว ฟะกอดกะฟะรอบิมาอุนซิลาอะลามุฮัมมัดแท้จริงเขาได้ปฏิเสธศรัทธาต่อสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกประทาน หะดีษบทนี้พี่น้องเป็นหะดีษที่หนักมากสำหรับบุคคลที่มีพฤติกรรมเหล่านี้วันนี้เรามาแค่เป็นการย้ำเตือนเป็นการตักเตือนซึ่งกันและกันส่วนผู้กระทำเหล่านี้พี่น้องมันมีเงื่อนไขมากมายแต่วันนี้เรามาสะกิดกันถึงความอันตรายของการมาหาหมอดูวะกอละอิบนุมัสอูดท่านได้กล่าวว่ามันอาตาซาฮิรอนเอากาฮินันเอาอัรรอฟัน ท่านอิบนุมัสอูดได้บอกถึงสามคุณลักษณะใครก็ตามที่ไปหาไสยศาสตร์หรือไปหาหมอดูเพื่อที่จะทราบถึงอนาคตของตัวเองเอาอัรรอฟันหรือไปหาหมอดูเพื่อที่จะชี้ชะตาของตัวเองในอนาคตและอดีตฟะอามานาบิมายะกูลแล้วเขาก็ศรัทธาในสิ่งเชื่อในสิ่งที่บรรดาหมอดูเหล่านี้เขาได้บอกกล่าว ฟะกอดบะริอามิมมาอุนซิลาอะลามุฮัมมัดใครที่เชื่อเหล่านี้ท่านนบีนั้นไม่เกี่ยวข้องในการกระทำของเขาหมายถึงท่านนบีไม่ยุ่งเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่แปลกสิ่งที่เป็นของแขกทำไมมันถึงเยอะอันเนื่องมาจากเราไม่ได้เอาใจใส่เราไม่ได้บอกลูกหลานของเราเราไม่ได้ย้ำเตือนในสังคมมุสลิมของเรา สิ่งเหล่านี้มันจะเคลือบคานโดยที่พี่น้องไม่รู้ตัวและพี่น้องรู้ไหมว่าถ้าหากว่าพี่น้องเดินไปตามชุมชนต่างๆตามหมู่บ้านต่างๆพี่น้องจะพบว่าสิ่งเหล่านี้มันยังคงหลงเหลืออยู่อีกบางครั้งคนใกล้ตัวของเราอาจจะแฝงจตุคามรามเทพบางครั้งอาจจะแฝงในเรื่องของเชือกต่างๆสิ่งเหล่านี้มันได้รับอิทธิพลจากอะไรจากคนที่ปฏิเสธศรัทธาจากคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์และจากอดีตการที่เป็นของเขกเหล่านี้สิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในประเด็นที่สามมาหาหมอดูแต่ไม่เชื่อตามที่หมอดูบอกเล่าแก่พวกเขากรณีนี้ถือเป็นสิ่งที่ต้องห้ามไปหาแต่ไม่เชื่อการไปหาเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในการไปหาหมอดูไปหาไสยศาสตร์เป็นคำพูดของอิหม่ามอัลกุรตุบีประการต่อมาท่านได้ยกหลักฐานจากหะดีษโดยรายงานจากท่านมุอาวิยะห์บินฮะกัมอัสซุลามีได้กล่าวว่ากุนตุยารอซูลัลลอฮ์อุมูรอนกุนนานัสนะอูฮาฟินจาฮิลียะห์โอ้รอซูลุลลอฮ์เอ๋ย มันมีเรื่องมากมายที่เรานั้นเคยทำกันในยุคอดีตนั่นก็คือยุคที่ท่านนบีจะถูกแต่งตั้ง ยุคญาฮิลียะห์นั่นเองกุนนานาติอันกุฮานและเราไปหาหมอดูท่านนบีได้ตอบว่าฟะลาตาตูอันกุฮานท่านอย่าได้ไปหาหมอดู อย่าไปถามเขาอย่าไปไถ่ถามในเรื่องเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะมันมันจะเคลือบคาน ทีละนิดทีละหน่อย ชัยฏอนเนี่ยมันจะเล่นงานทีละนิดทีละหน่อยเพื่อให้เรานั้นหลุดออกจากความเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นมุสลิมด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตราย ในประการต่อมาประการที่สี่ มาหาหมอดูเพื่อที่จะทดสอบและเปิดโปงข้อเท็จจริงกรณีนี้ถือเป็นสิ่งที่อนุญาตและเป็นทัศนะของท่านอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่าถ้าหากว่าเป็นโต๊ะครูคนที่มีความรู้ในเรื่องศาสนาไปหาเพื่อที่จะทดสอบว่าเขาพูดจริงหรือไม่ และท่านนบีเองก็ไปถามไถ่ในประเด็นเหล่านี้มีหะดีษที่ปรากฏด้วยนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของไสยศาสตร์เพราะไสยศาสตร์นั้นเป็นสิ่งที่ง่ายมาก คนเราเนี่ยรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดแต่เมื่อวิกฤตประสบกับตัวเองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผมเคยเจอหลายเคสแล้วถึงแม้ว่าจะเรียนโรงเรียนที่เขาเน้นในเรื่องของซุนนะห์ก็ตามถูกทดสอบด้วยกับประเด็นเหล่านี้จนกระทั่งหลุดพี่น้องแฝนจตุคามแฝนเชือกต่างๆอันเนื่องมาจากอ้างว่ามีคนทำของใส่ดังนั้นเราอย่าชะล่าใจว่าเรานั้นอยู่ในมัสยิดซุนนะห์แต่เมื่อใดที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบสิ่งเหล่านี้พี่น้องเป๋เหมือนกันเขวเหมือนกันดังนั้นเราจะต้องศึกษาอยู่ตลอดเวลาบางคนพี่น้องด้วยกับประเด็นเดียวสามีไปมีภรรยาที่สองสุดท้ายภรรยาคนแรกเนี่ย ไปหาหมอดูไปหาไสยศาสตร์คิดว่าภรรยาคนที่สองทำของใส่ไปทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนที่ละหมาดครบอันตรายเพราะเนื่องจากการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าไม่แน่นจริงๆสิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิบนุมัสอูดท่านได้กล่าวว่ามามินนาเราไม่เหลือซอฮาบะห์บอกว่าไม่มีใครเหลือในเรื่องของหลักความเชื่อในเรื่องของโชคลางต่างๆแสดงว่าบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าเขาไม่เหลือแล้วเราจะเหลือได้อย่างไร มามินนาวะลากินนัลลอฮะยุซฮิบุฮุบิตตะวักกุลแต่ด้วยกับการมอบหมายของอัลลอฮ์การที่เรานั้นมอบหมายต่ออัลลอฮ์และจะมีสักกี่คนพี่น้องเมื่อวิกฤตเขาจะมอบหมายต่ออัลลอฮ์ นั้นขอฝากในประเด็นเหล่านี้เพื่อที่จะให้ เรานั้นย้ำเตือนถึงสิ่งที่อันตรายในเรื่องของไสยศาสตร์และเช่นเดียวกันคนที่ทำไสยศาสตร์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงโทษของผู้ที่ทำไสยศาสตร์ท่านนบีได้กล่าวว่าฮัดดุสซาฮิรบทลงโทษของคนที่ทำไสยศาสตร์ดอรบุฮูบิสไซฟ บทลงโทษของคนที่ทำไสยศาสตร์นั่นก็คือฆ่าทิ้งด้วยกับดาบฟันครั้งเดียวบางสำนวนบอกว่าดอรบะตุนคำว่าดอรบะตุนก็คือฟันครั้งเดียวจนกระทั่งคอขาดเพื่อที่จะไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเพราะเป็นการทำลายสังคมเป็นการทำลายระบบ ของความเป็นมุสลิมที่อัลลอฮ์นั้นได้ปกป้องเอาไว้คนเราเนี่ยเมื่อออกห่างจากหลักความเชื่อพี่น้อง สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำลายสังคม ยุคยะฮิลียะห์เนี่ยทำไมถึงพวกเขากล้าที่จะ ฆ่าลูกของตัวเองเพราะเนื่องจากหลักความคิด หลักความเชื่อเมื่อเวลามันออกจากแนวทางที่บริสุทธิ์มันก็จะมาทำลายสังคมดังนั้นขอฝากประเด็นเหล่านี้เพื่อที่จะเป็นข้อคิดให้เรานั้นอย่าชะล่าใจถึงแม้ว่าเราอยู่ในมัสยิดนี้ก็ตามจะต้องศึกษาอยู่ตลอดเวลานะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม